สวัสดีนะจ๊ะ Tutaphafanค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้า หน้าท่าเรือคือเก่าค่ะ นั่งทาแฟนเพิ่นนั้น เพิ่นซ่อมสายไฟเพิ่นเดินเดินไฟไหม้เดินสายไฟไหม้อยู่นำเรือ เพิ่นก็เลยเอ้ยมาซอยอัน ดึงหันดึงนี้เฮอเสียค่ะ เพราะว่างานเล็กๆน้อยๆหรอกค่ะ เพราะว่าเพราะว่า ทำผู้เดียวก็ได้ แต่ว่ามันต้องอันมีลูกมือแด่เสียเพิ่นบอกเพิ่นก็เลยว่าคำตัวบ่เอ็ดเตอกะตัวน่ะไปนำเฮาอยู่บ่มื้อนี้ก็เอ้ยก็เลยบอกว่า อันหมาจ้ะตัวว่าซั่นนี่ว่า ก็เลยก็เลยมานำเพิ่นมื้อเช้านี้ก็ อันนี้มันก็บ่ายโมงนะบ่ายบ่ายโมงกว่าๆแล้วค่ะ พอดีเมื่อกี้นะก็กินข้าวแล้วก็เอ้ยก็เฮ็ดขนมปังมา กินข้าวแล้วก็เอ้ยก็เลยอันกินขนมปังเนาะค่ะกับอันกาแฟ เพิ่นก็ทำงานต่อ เอ้ยก็เลยมานั่งอยู่นี้บ่ได้ เพิ่นว่าบ่ได้มีแต่เลยต้องซอยก็ เอ้ยก็เลยมานั่งอยู่นี้นั่งอยู่ข้างนอกกันเรือเนี่ยจ้ะ อากาศเพิ่นอัน คือเอ้ยเว้ามื้อเช้านี้มันเป็น วันนี้มันอยากเป็นร้อนแด่สิค่ะ แดดมาว่าเป็นร้อน อันแดดบ่มามันเป็นลม มันเป็นหนาวลงเสีย ก็บ่ติเนาะค่ะมันหลายอากาศเนาะค่ะ มัน มื้อหนึ่งมันมีหลายฤดูว่าหั่นปะฝนตกแดดออก หนะลมเข้าหนาวแด่ร้อนแด่ อยู่นิ่งก็มีค่ะ บางเทื่อก็ได้ มื้อนี้ก็เงียบอยู่ค่ะ คนบ่ค่อยล่องเรือ คนก็ทำงานเนาะค่ะบ่ติดอกค่ะ วันหยุดจั่งได้มาอัน ปุดๆปาดๆกันเนาะแม่นบ่ อันนี้ก็เอ้ยก็นั่งอยู่นำนานสะพานนั้น มองจอดเรือเนี่ยค่ะ อันเพิ่นเอิ้นเตอสันที่ว่าย่างเข้ามาอัน สะพานย่างเข้าเนี่ยสะพานเข้ามาหาเรือเนี่ยจ้ะ มาเรือเพิ่นเย็นค่ะมีแรงมีแรงลมพัด ลมพัดเพิ่นนั้น สดชื่นเนาะค่ะเนาะถ้าว่ามื้อเหลืออัน อากาศร้อนๆไปล่องนี้ก็ลมเย็นเย็นก็ เออบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง อยู่นำสวนก็คือบรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะคำอยู่เรือนก็ได้ อยู่เรือนเอ้ยก็นั่งชอบนั่งสวนหลังบ้านลามบ้าน ตัวส่วนมากสิสวนหลังบ้านนั่งเพราะว่ามันเงียบเสียค่ะเงียบๆแล้วก็ มันบ่ค่อยมีคนผ่านเข้ามาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็น ภัยพรีเวทของแต่ละคนแม่นบ่สวนหลังบ้านนี่ หน้าบ้านนี่ก็ยังมีรถแล่นจุดๆจ๊าดๆอยู่ซินี่นะ วันนี้ก็มาไปล่องเรือกันตามลำน้ำก็ เงียบค่ะไปก็มีแต่โบกมือหากันคำพูดเราเห็นผ่านเรือผ่านกันก็ แต่ว่าอยู่นี่มันเป็นการถ้าว่าช่วงวันหยุดนี่เพิ่นสิไปล่องกันเยอะ ถ้าอั่นก็ตามลำน้ำก็ลางเทื่อก็ การจราจรก็ทางน้ำก็ติดขัดคือกันเด้ค่ะถ้าเพื่ออัน ถ้ามื้อหรือช่วงหรืออากาศดีๆคนมันสิออกล่องเยอะ ล่องเรือนี่ก็มีกฎค่ะถ้าไปล่องเรือเร็วก็บ่ได้ค่ะเพิ่นสิฮ้ายมันสิมี มีกฎอยู่อันกี่อันอันนั้นต่ออัน เพิ่นเอิ้นสิเด้อเนาะกี่อันเท่าเหลือต่อชั่วโมงซี้ค่ะบ่แม่นว่าไปล่องตั้ง อันจาวเข้าจาวเข้าบ่ได้เด้อค่ะอยู่นี่เพิ่นจับอยู่ก็เลยก็จะมีกฎหมดค่ะ เขาที่มองปิดเปิดน้ำยกเรือขึ้นยกเรือลงนี่ก็ต้องได้ท่ากันค่ะ ต้องได้มีการบางที่ก็ต้องมีการโทรไปนัดเพิ่นแล้วเพิ่นสิพนักงานอันหรือว่าเพิ่นที่กดกดอันสวิตช์เพิ่นสิกดเถอะถ้าบ่นัดเพิ่นก็ท่าอยู่หั้นล่ะค่ะ มันทุมันก็เลยเป็นอัน ระเบียบเอ่ยว่ามันเป็นเป็นสเต็ปเนาะเป็นช่วงๆไปซี้นะ ก็ม่วนค่ะถ้าว่าล่องเรือเร็วนี่เพิ่นก็เพิ่นก็มีการเตือนว่าเออเธอล่องเรือเร็วเด้อ อัน ล่องเรือเร็วก็ทำความให้น้ำข้างล่างมันอันนั้นเนาะค่ะเนาะ การกระเพื่อมการแต่ของน้ำบ่ติเพิ่นเอ้ยก็บ่รู้จักการคำนวณของเพิ่นเอ้ยก็มันก็หลายอย่างเพราะมันเป็นเรือนำมันบ่แม่นเรือนำทะเลนะมันเป็นเรือแม่น้ำซี้นะเรือ เรือแม่น้ำอันลำคลองซี้ค่ะก็ มันก็ต้องมีกฎหลายกฎเนาะค่ะเนาะ ทิ่มของซี้ซั้วก็บ่ได้เด้อค่ะอยู่นี่ก็ได้เพิ่นก็ โดนปรับคือเก่าเด้อค่ะทุกอย่างมันก็เลยเออบ้านเมืองมันก็เลยดูสะอาดเอ้ยว่าหั้น อ๋ออันนี้ก็อีกมุมหนึ่งค่ะนั่งกับเอ้ย Tutaphafan อยู่หลังอันนอกเรืออันเนาเจอกันคลิปหน้าจ้าเบิ่งหามุมใหม่ก่อนเด้อ